สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะนินิน
ภูฟ้าแอนเจิลฮิล
ภูฟ้า ภูฟ้าอะไรนะ Angel
ตรงนี้เหมาะมากเลย
Angel Hill
เปียก
ไม่เปียก เออก็ไม่เปียกนี่
ไม่เหลือ
ตรงนั้นเปียกเหรอ
ตรงเนี้ยไม่เหลือ
เหรอ
อืม
ตรงนี้เปียกอยู่
นี่ก็เปียกต่อนะ
เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะทุกคน
สองครับ สวยมากครับบอกเลยสุดยอดจริง
เอาสิพ่อมาขี่สิ
นะ
ถ่ายแล้วเนี่ย
อะไร
เดี๋ยวพ่อจะขี่ตรงนี้โชว์
สุดติงกระดิ่งกุ
พ่อจะขี่ตรงนี้โชว์
บูฮาวายจ้ะ
ชาเขียวปั่นหนึ่งค่ะ บลูฮาวายหนึ่ง
อืม
อู
แอปเปิลโซ้ดาหนึ่งค่ะ นู่นเราจะมองเห็นอันนั้นนะอะไรคะพ่อ
ถนนมิตรภาพไง
มิตรภาพรับก้อย
ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้เราแล้วก้อยนั่น
มิตรมิตรภาพแปลว่าเพื่อนกัน อันนี้เป็นคลิปนะคะ
คลิปครีม
ไม่เป็นคลิปวิดีโอ
<laughs>
เป็น
โอ้บรรยากาศ
ชาเขียวร้อนของนินิน
บรรยากาศเย็นมาก
ชาเขียวชื่อชาเขียวอะไรนะ
ชอบชาเขียวร้อนไหม
ชาเขียวร้อนนะจะชาเขียวร้อน
ชาเขียวร้อน
ลองมันแช่ตู้เย็นพอเทลงไปความร้อนมันเลยหาย
อือฮึ
อ๋อครับครับ ไม่ได้เก็บไว้ให้
ก็นั่นแหละกล่องข้าวทิพย์
อะไรของเขาที่
ขนมที่แกเอามาให้ข้าวทิพย์
เออเหรอ
เออ
เออก็ไปกินเลยไปกินเลย
เขาบอกกินแล้วจะได้มีบุญเยอะ เอามากินไป
กินบารม
หนังรส
เขา
ี
ข้าวทิพย์บ้านเรากับบ้านเขาไม่เหมือนกัน
เออเขาเรียกว่า
มันเป็นสมัยใหม่แล้วลูก
มันเยลลี่เหรอ
บ้านเขาจะใส่ใบเตยบ้านเราไม่ใส่อะไรเลย
มันแล้วแต่สูตรบ้านใครบ้านมัน
อร่อยไหมคะ พอทานได้นะ
เท่าไหร่ครับ
อื้อหือ อันนี้คือวิธีการลงสตอรี่ของนินิน จิบแล้วก็ลง จิบแล้วก็ลง อาจิบให้ท่านผู้ชมดูหน่อยดิ บอกท่านผู้ชมด้วยว่าไง หนูชอบหรือไม่ชอบ
ข้างบนข้างบนเย็นๆข้างล่างก็จะร้อน
<laughs> เป็นเป็นสองรสชาติ
ๆ <laughs> มันเป็นความ texture แบบ แบบ เย็นๆร้อนๆอ่ะ
มันยังร้อน
เออมันกินโอวัลตินแล้วแบบ
กินได้ไหม
ไม่ใช่
อร่อย
อร่อย
นี่ประตู
อืมประตูใช้โครงเหล็กทำ
นะพ่อพ่อลองชิมดู
ไม่
เขาจะเข้าใจอารมณ์หนู ไหมก็
เข้าใจอารมณ์ลูกหรือยัง พ่อเข้าใจอารมณ์ลูกยัง
เข้าใจแล้ว
เจ๊ชิมไหมจะได้เข้าใจอารมณ์น้อง
เข้าจุยเข้าจุย
ได้เข้าใจอารมณ์น้องนะ
เข้าจุยเข้าจุย อืมสวยจริงจัง
ความปูนกับความไม้ กับความอ่อนหวานกับ อารยธรรมกับกระเบื้องอารยธรรม
ครับผม
โอ้โห รถน้ำแข็งรถคันนี้ตามเรามาถึงนี่
อืมประสงค์ทรัพย์ ประสงค์ต่อทรัพย์
ประสงค์ต่อทรัพย์เหรอ <laughs> ประสงค์ทรัพย์
ประสงค์ทรัพย์
รถน้ำแข็งประสงค์ทรัพย์ นี่เห็นไหมเนี่ยนมติดอยู่ที่ไฟอ่ะ
หมดยัง
แล้วก็เอาลิ้นเลีย นี่ใส่จริงๆต่อหน้าต่อตาอีกแล้ว
นิสัย
นี่คือนิรินโดยแท้
นี่ดีแท้ กำลังดี
เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีเปล่า
มีความผสมผสาน
เอาพี่
ของศิลปะ
เอาใหญ่เลยอยู่หลอดเดียว เชฟเอาไหม แช่น้ำแข็ง
Angel Hill
เมื่อวานที่ลงให้สองเอาในครัวหนึ่งแล้วก็เอาหลอด
หลอดใหญ่เลย
หลอดใหญ่หนึ่งหลอดเล็กหนึ่งไม่ต้อง
หลอดใหญ่สองไหมนะคะ
โอ้นู่นน่ะเห็นเห็นเห็นไหมควันขึ้นอ่ะ
นั่นน่าจะ
ควันใกล้ๆ
ตรงนี้อ่าภูนางฟ้าเขายายเที่ยง
อันนี้ไว้นี่เหรอ
เดี๋ยวเรากำลังจะ
ภูนางฟ้าเขายายเที่ยง
ถามถามว่าตรงนั้นใช่ลำตะคองไหมนู่นลำตะคองนู่นแต่จะเป็นส่วนท้ายแล้ว
เอาฝั่งโน้น
เออส่วนท้าย นู่นกับปากช่อง นู่น
อันนี้บ่ออะไรอ่ะบ่อน้ำอะไร
นั่นไปสระบุรี
เฮ้ยเขามีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
อืม เดี๋ยวเอาน้ำก่อน ลงไปดู
ดูห้องนี้มีตะข่ายนั่งเล่นด้วยพ่อนะ ที่นี่ใครจะมาพักก็มีเขามีที่พักให้นะ เป็นรีสอร์ทด้วย
ภูนางฟ้ารีสอร์ทเออน่าสนใจน่าสนใจ แล้วทำไมเราไม่เราไม่เคยมานอนพักที่นี่มานะ เราพลาดแล้วนะภูนางฟ้ารีสอร์ท
วันนี้เรากินกาแฟไปก่อนนะ อันนี้เป็นทีมนางฟ้าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีมของนางฟ้า
ยินดีต้อนรับค่ะ
ข้างบนด้วยมีข้างบนด้วย
คุณป้าขึ้นไปข้างบนด้วยเหรอ
เขาโดนอยู่นะ
เอ้ามันทำไมสูงจังเลยอะ ตรงนั้นเป็นห้องพักหรือเปล่าหรือเป็นห้องนั่งเล่น
เป็นน่ากำลังจะทำอีกห้องหนึ่งที่เป็นว่าเป็น วี ไอ พี ห้อง วี ไอ พี เลย ห้องหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่เสร็จ
เราจะไปเยี่ยมชมไหม
มีคนอยู่
<laughs> เราจะเราจะไปถามไม่ได้
จะเยี่ยมชมแล้วครับมีคนอยู่กันเลย
สวัสดีค่ะ มาเยี่ยม
สวยมากครับสวยมากยอมรับเลย
ระวังลื่นนะจ๊ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกก็จะ น้ำสาด เอาเจ๊ เจ๊
ชอบชอบ
เจ๊สงบนิ่งแล้วเหรอ
ชอบชอบบรรยากาศนี้ ไม่มีเหลือเลยลืมลืมเอามา
ที่นี่สวนท้าวสุรนารี ก็มาหยิบธูปหยิบเทียนที่นี่ได้นะคะ แล้วก็ มากราบไหว้สักการะท่านที่นี่ หรือว่าจะมานั่งเล่น ชมวิวเขื่อนลำตะคอง ก็ดีนะคะ เรามาถึงเราก็มากราบไหว้ท่านซะก่อนนะคะ ตั้งนะโมสามจบ ก็จะเห็นนู่นตรงนู้นเขายายเที่ยงที่เราไปมาเมื่อกี้นี้ เห็นกังหันลมนู่น
พ่อไม่เอาเนี่ยพ่อไม่เอาไปเนี่ย
พ่อไม่เอามานี่ กังหัน ต้นอะไรอะสวยจังเลย
จะจำ
ลูกอะไรอะลูกเต้าเหรอ ลูกเต้าเหล่าความ
ลูกเต้าเหล่าพอ
เนี่ยลูกอะไร
กระทบ
ใครรู้บอกหน่อยลูกอะไร
กระทบ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยดอกดอกไม้น่ารักจัง
เหมือนต้นยางอินเดียจะไม่ใช่
เออมีลูกอีกเนาะ ตอนนี้เราเจอขี้เลนทุกจุดนะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ไม่ใช่อะไรนะกลัวลื่น กลัวเหมือน โอ้มีเรือด้วย ไป
ไปดูกิจกรรมทางน้ำดีกว่า
กิจกรรมทางน้ำคือเรือแคนูหรือเปล่าที่ว่า
ฮะ
ที่ว่าปั่นปั่นปั่นไปที่เขื่อนเขื่อนที่เราไปวิ่งอ่ะ
ไม่น่าใช่
โอ้ลมเย็นจังเลย ลมเย็นลมเย็น
จริงก็ซื้อของปุ๊บ ซื้อของซื้อของแล้วนั่งกินตรงนี้ work กว่าอีก
ใช่คือมาปิกนิกได้นะที่เนี่ยใครซื้อกับข้าวกับปลามา เตรียมครกเตรียมสากมาได้ หม้อข้าวหม้อนึ่งปิ้ง ปลาหมึกอะไรเงี้ยนะเขาน่าจะให้ได้ใช่ไหมพ่อ
โอ้ยเข้ามาได้เลยนะ
คือเอาอะไรมาย่างกินอย่างงี้ได้ใช่ไหม
เป็นสวนสาธารณะอยู่แล้ว
ไปดูกีฬาทางน้ำพ่อเขาจะเล่นเรือถีบ นี่มาทำกิจกรรมที่นี่กันได้นะ บางคนเขาก็เอาเปลมาแขวนนอนกันอะ พักผ่อนได้ ดูหน้าแต่ละคน ให้รวบผมขึ้นดีๆ ก็จะประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละเนาะ ประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับคนที่แบบเดินทางมาเหนื่อยๆก็มาแวะพักที่นี่ได้ ฟ้าครึ้มฝนจะตกอีกรอบแน่เลยเนี่ย จะอารมณ์คล้ายๆสวนจตุจักรนะพ่อเนาะ สวนจตุจักรที่กรุงเทพเขาจะมีต้นไม้แบบนี้แหละ แล้วก็เดินออกกำลังกายกัน